สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc.โมโตจีพี นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้เจอกับเพื่อนๆในวันแรกของเดือนกันยายนนะครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีใครโชคดีดวงดีนะครับถูกเลขถูกหวยถูกเบอร์ไหม <laughs> คิดว่าชนกลุ่มน้อยนะครับน่าจะโชคดีแบบนั้นชนกลุ่มใหญ่ก็คงจะถูกเจ้ามือกินเรียบใช่ไหมไม่เป็นไรครับสู้กันต่อไปนะฮะ ช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าการท่องเที่ยวอะไรก็เริ่มที่จะกลับมาคึกคักนะฮะเมื่อมีการเรียกว่าผ่อนปลนนะครับผ่อนปลนหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นมาตรการเนี่ยเหมือนอุทยานแห่งชาติหลายจุดจะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวดังนั้นเชื่อว่าวันหยุดเนี่ยที่จะมาถึงผมคิดว่าน่าจะคึกคักกันในหลายๆพื้นที่นะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวดังนั้นก็ฝากทุกคนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับดูแลตัวเองนะเรื่องของโควิด สิบเก้า ยังคงร้ายแรงอยู่แล้วก็สภาพดินฟ้าอากาศในหลายๆพื้นที่ตรงนี้ฝนตกกันเรียกว่าทั้งน้ำท่วมทั้งพายุทั้งอะไรมานะฮะเดินทางไปไหนก็ดูแลกันให้ดีด้วยเนาะอ่ะประเด็นวันนี้นะครับที่เราจะพูดถึงจะหยิบยกเรื่องราวข่าวด่วนข่าวล่ามาแรงข่าวใหญ่นะครับ มาร์ค วินญาเลสนะครับหลังจากที่เราคุยเรื่องราวของเขาไปแค่ในเมื่อวานนี้เองลงทดสอบ รถไปแค่วันเดียวนะครับแล้วผลออกมาก็ค่อนข้างเป็นที่พอพอใจนะฮะเมื่อตัวเลขเวลาออกมาเนี่ยในมิซาโน่ครับหนึ่งรอบกดไปเร็วที่สุดก็คือหนึ่งนาที สามสิบสามครับอยู่ที่ประมาณนี้ถ้าเอาไปเทียบกับอาราซิกเอสปาการโรนะครับเพื่อนร่วมทีม ของเขาเนี่ยก็เรียกว่า ไม่ต่างกันเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ได้ลงรายละเอียดกันเอาไว้ในหน้าเพจกันเอาไว้นะครับที่ที่เราได้เห็นเวลาที่ test เอามาเปรียบเทียบใส่กันเนี่ย ดังนั้น ก็เลยตัดสินใจไม่ยากครับอ่าตัดสินใจไม่ยากที่จะทาง Aprilia เขาก็ตัดสินใจที่จะให้ทางท็อปกันลงสนามเลยที่อารากอนรวดเร็วทันใจไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรออะไรมากมายครับ สนามอารากอนนี่จะจัดแข่งขันกันใน วันที่สิบครับก็คือวันศุกร์ที่สิบ เอาง่ายๆว่านับจากนี้ไปก็เหลือเวลาประมาณไม่ถึงสองสัปดาห์ดีอะนะฮะสัปดาห์กว่าๆต่อจากนี้ไปท็อปกันก็คงจะต้องเร่งนะครับศึกษาข้อมูลทุกสิ่งอย่างที่ลงไป ทดสอบรถลงไปวิ่งมาเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า เวลาจากนี้ประมาณสักสิบกว่าวันนะครับสิบวันสิบสอง สิบสามวันเนี่ยเขาจะไปซ้อมอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่เรื่องของการฟิตร่างกายการเตรียมตัวผมว่าก็น่าจะเข้มข้นขึ้นพอสมควรตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับคิดว่าน่าจะ รอไปที่มิซาโน่หรือเปล่าไปเปิดตัวพร้อมกับอังเดโดวิโซโซ แต่ไปไปมาๆแล้วก็ตามนั้นนะฮะไม่รอนะครับช้าไม่ได้แล้วจะต้องรีบ เก้าอี้ของลอเรนโซ ซาวาโดรินะครับที่เขาลงไม่ได้เนี่ยท็อปกันก็จะไปสวมตรงนี้แหละนักแข่งหมายเลขสามสิบสองฮะที่บาดเจ็บอยู่ แล้วก็ ตัวของซาวาโดริเองเนี่ยถ้าเกิดว่าหายบาดเจ็บมาเนี่ย ก็ไม่แน่ว่าจะหายทันเมื่อไหร่นะครับแต่คิดว่าก็คงจะไม่นานหรอกอันนี้เขายังจะมีโอกาสได้ลงแข่งให้กับทีมนะครับด้วยสิทธิ์ wild card อย่างน้อยๆก็ลงเก็บคะแนนช่วยทีมประมาณนั้นนะ แล้วก็ในปีหน้าเนี่ย ทางลอเรนโซ ซาวาโดรินักแข่งหมายเลขสามสิบสองคนนี้จะเป็น test rider อย่างเป็นทางการของทีมครับ ก็เรียกว่าประกาศแผนออกมาทั้งในปีนี้นะครับแล้วก็ใน ปีหน้าคือท็อปกันจะได้ลงแข่งทุกสนามที่เหลืออยู่นะครับขออภัยที่ไม่ไม่ได้เล่าตอนแรก ลงแข่งทั้งหมดครับที่เหลืออยู่หกสนามเจ็ดสนามเนี่ยแต่เริ่มต้นที่สนามที่จะถึงนี่อารากอนที่สเปนครับ โอ้ก็ถือว่า ดีงามเลย อันนี้อาจจะมีคนสงสัยถามผมมานะครับว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้คะแนนเนี่ยเขาจะให้กันอย่างไรล่ะ จะให้กันแบบไหนอย่างไร ก็ถ้าเป็นในส่วนของคะแนนตัวประเภทตัวบุคคลของนักแข่งเนี่ยเขาก็จะได้ครับจะได้เหมือนเดิมไม่ว่าจะไปอยู่ทีมไหนก็ตามในฤดูกาลนี้เนี่ย ดังนั้นก็คือเขาก็จะ ไม่ได้ลงสนามให้ Yamaha เนี่ยมาสองสนามใช่ไหมครับอ่าที่ออสเตรีย Red Bull Ring race ที่สอง แล้วก็ที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษ ว่างงานอยู่สองสนามแป๊บเดียวนะได้งานทำเลยโอ้โหดีงามมากๆนะฮะทุกคน แต่ทีนี้ คะแนนที่ ที่จะทำจากนี้ไปอีกประมาณหกสนามหรือว่าเจ็ดสนามเนี่ยก็จะได้ของเขาเนี่ยบวกกับของเดิมที่เคยทำมากับ Yamaha นั่นแหละครับอ่าเอามาบวกกันอันนี้เป็นประเภทของนักแข่งนะ แต่ประเภทของทีม เขาก็จะมานับหนึ่งใหม่ก็คือ Aprilia เนี่ยถ้าสมมติว่าท็อปกันได้คะแนนนะครับจากนี้ไปที่เหลืออยู่เนี่ย ก็จะมาบวกคะแนนให้ Aprilia เลยนะครับคะแนนประเภททีมหรือแล้วก็ประเภทค่ายผู้ผลิต เป็นไงฮะ อันนี้ก็น่าจะหายงงกันแล้วนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆท่านสงสัยประเด็นนี้กันอยู่นะอ่ะชี้แจงแถลงไขกันให้ทราบแล้ว มันทำให้ผมย้อนไปดูถึงปี สองพันสิบเก้า ครับนึกถึงนักแข่งคนหนึ่งนักแข่งจอมพเนจรของเราโยฮันซาโก้ครับ <laughs> โยฮันซาโก้เองก็จะมีชะตากรรมที่คล้ายๆอาจจะเรียกว่าท็อปกันไปคล้ายซาโก้ สิจึงจะถูกใช่ไหมว่าซาโก้เกิดเรื่องราวตรงนี้มาก่อนนะฮะ ซาโก้ตอนนั้นก็มาอยู่ใน เค ที เอ็ม Factory นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะปรับเนื้อปรับตัวกับรถแข่งได้เก็บคะแนนได้ ได้ไม่ดีนักนะฮะเรียกว่าติดท็อปสิบอยู่เนี่ยแค่สนามเดียวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดครับ หลังจากนั้นมาผ่านพ้นครึ่งทางมาได้แค่ประมาณประมาณสองสนามนะครับก็โดน ต้นสังกัดในขณะนั้นอย่าง เค ที เอ็ม เนี่ยประกาศฉีกสัญญา แล้วก็ลอยแพฮะก็คือซาโก้ก็ กลายเป็นนักแข่งว่างงานเหมือนที่ท็อปกันโดนนี่แหละแต่ซาโก้เหมือนจะถ้าจำไม่ผิดเหมือนโดนไป โดนไปสามสนามครับ อ่าโดนไปสามสนามแล้วก็กลับมาเป็นมือปืนรับจ้างให้กับ Honda แล้วก็มาดิวกับดูคาติในในที่สุด อ่าเป็นเป็นประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งพอมามาลงแข่งให้กับดูคาตินะครับค่ายใหม่เนี่ยในในปี สองพันยี่สิบ ต่อมานะฮะ ก็ปรากฏว่าสร้างปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ให้กับทีมอเวนเทียดูคาติในตอนนั้นนะครับก็คือ สามารถที่จะยืนโพเดียมอ่าสามารถที่จะต่อสู้เพื่อหัวแถวได้โอ้โหนั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่มันเกิดกับโยฮันซาโก้แล้วผมเชื่อนะครับว่าคนที่ฟังเรื่องราวของซาโก้สั้นๆมาตรงนี้ เอ๊ะคุณปุ้ยมันจะเกิดกับท็อปกันหรือเปล่าอ้าวละสิฮะก็ ท็อปกันก็คือหนึ่งในนักแข่งระดับหัวแถวในตอนนี้นะครับเราจะไปบอกว่าเขาเป็นนักแข่ง no name ก็ไม่ถูกจะไปบอกว่าฟอร์มเขาอยู่กลางๆก็ไม่ใช่ด้วยคะแนนที่เขาทำมาได้เนี่ยนะครับด้วยชัยชนะหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็มีโพเดียมอีกหนึ่งครั้งเนี่ย มันทำให้คะแนนของเขาก็ยังคงติดอยู่ใน top เจ็ด top แปดอยู่ประมาณนั้นนะครับคน ดังนั้นก็ไม่แน่นะครับว่าแม้ว่าโอกาสที่จะลุ้นแชมป์โลกเนี่ยคงจะไม่มีแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าโชว์ผลงานได้ ได้ดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะเก็บคะแนน ช่วย Aprilia นะครับทำให้ Aprilia เนี่ยอาจจะ ขึ้นมาดีกว่าบางค่ายบางทีมหรือเปล่าก็เป็นไปได้รวมทั้งเก็บคะแนนเพื่อให้ตัวเองนะครับจาก ตอนนี้เนี่ยอยู่ภายใน top สิบแบบชิวๆอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะต่อสู้เพื่ออันดับที่ห้าที่หกได้หรือเปล่าหมายถึงว่าคะแนนประเภทนักแข่งของตัวเอง นะตรงนั้น อันนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเร็วไปหรือเปล่า เขา ลงซ้อมกันแค่แป๊บเดียวนะครับแค่สองวันที่จริงๆมันยังไม่ถึงสองวันเสียด้วยซ้ำหรอกฮะก็อาจจะเก็บเก็บข้อมูลมาเน้นเน้นวันแรกเมื่อวานนี่แหละเป็นหลักแล้วก็เห็นตัวเลขมาแล้วก็ตัดสินใจเลย แบบไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรเนี่ย ซึ่งเราได้เห็นตัวเลขเวลานี่ก็น่าจะพอพอมองออกว่า Aprilia เองก็น่าจะค่อนข้างมั่นใจในตัวนักแข่งครับว่าเวลามันออกมาค่อนข้างดีงาม นะฮะแม้จะมี หลายๆคนอาจจะมองว่าแหมคน อันนี้เนี่ยหมายถึงนักแข่งหมายเลขสามหมายเลขสิบสองคนนี้เนี่ย เวลาลงซ้อมแล้วก็มักจะเป็นแบบนี้แหละลง test ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ นี่คือการลง test ด้วยการจับสูบวีครั้งแรกนะฮะทุกคน ขับสูบเรียงมาตลอดครับอ่าซูซูกิขึ้นมาครั้งแรกนะครับในปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เนี่ยอันนั้นก็เป็นสูบเรียงครับ ออกจากซูซูกิมาก็มาอยู่ Yamaha ยาวเลย สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยหมายถึงว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ไม่ครบนะฮะแต่ก็นั่นแหละเห็นไหมครับว่าทั้งแยมทั้งทั้งซูซูกิเนี่ยอยู่ กับสูบเรียงแต่ทีนี้มาลงขับในเมื่อวานนี่มันมันดูลีลาดูรายการขับแล้วมันเหมือนมันยังพลิ้วอยู่ครับแล้วเวลาตัวเลขเวลาที่ออกมาได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีงามครับก็วิ่งไปทั้งหมดประมาณหกสิบห้ารอบว่าอย่างนั้นฮะ หกสิบห้ารอบจริงๆก็น่าจะวิ่งได้เยอะกว่านั้นแหละเพราะว่าเจอฝนตกครับอ่าฝน ฝนมาตกมาอะไรก่อน ก็เลยทำให้ได้แค่หกสิบห้ารอบซึ่งซึ่งก็ถือว่าไม่ไม่น้อยหรอกฮะ สำหรับการทดสอบการเทส แต่จริงๆผมจำได้ว่าท็อปกันเวลาเขา test ทีนึงนั้นได้แปดสิบรอบขึ้นไปผมเข้าใจว่าถ้าฝนไม่มาเนี่ยเขาน่าจะดัน แปดสิบเก้าสิบ รอบเหมือนกับที่เขาเคยทำนั่นแหละ แต่แค่นั้นมันก็เพียงพอนะครับ มันก็เพียงพอแล้วที่ จะทำให้ต้นสังกัดใหม่ก็คือ Aprilia เนี่ย เรียกว่าไม่ต้องลังเลอะไรมากมายแมสซิโมริเวล่าก็ออกมาพูดถึงนะครับว่า โอเคแล้วก็รู้สึกยินดีนะครับที่จะได้นักแข่งมากฝีมือนะครับอย่างท็อปกันเนี่ยมาร่วมงานแล้วก็ดีใจที่ได้ประกาศแผนการทำทีมออกมาอย่างรวดเร็วนะครับทั้งในปีนี้ในฤดูกาลที่เหลืออยู่นะครับในประมาณหกสนามเจ็ดสนามเนี่ยแล้วก็เป็นแผนในปีหน้าด้วย แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนนักแข่งทั้งสามคนนะครับซึ่งก็จะมีบทบาทหน้าที่ต่างกันนะฮะอ่าอย่าง โรนโซ ซอดอรี่ก็ให้ไปเป็น test rider อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปลุ้นคนอื่นแล้วเนาะก็นักแข่งทั้งสามคนในตรงนี้ แล้วก็ เรื่องของการลง wild card ของซอดอรี่เนี่ยจะได้ลงปีนี้นะครับไม่ใช่ว่าลงปีหน้าคือปีหน้าก็คงจะได้ลงเหมือนเดิมแหละแต่ปีนี้ถ้าหายเจ็บเมื่อไหร่ได้ลงครับคือ Aprilia จะมีนักแข่งทั้งสามคนได้ลงเลยฮะ อ่าจะจะมีจะใช้นักแข่งทั้งสามคนแต่เขายังไม่ได้ระบุออกมานะครับว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็คือตอนนี้ซาวาดอรี่ยังไม่หายเจ็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่ไป ไปล้มประทะกันกับแดนนี่เปโดรซ่านะฮะที่ออสเตรียเรดบูลลิงแรกๆทุกคนน่าจะจำได้นะที่ไฟไหม้รถไหม้อะไรนั่นแหละนะ ดังนั้นก็ถือว่า Aprilia ก็ทำตามที่พวกเราคาดหวังเอาไว้นะครับว่า ยังคงที่จะผลักดันซาวาดอรี่ต่อไปนะครับให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนะก็ถือว่าไม่ได้ทอดทิ้งกันนะฮะทุกคนตอนแรกผมก็ แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะนักแข่งคนนี้ก็จะมีที่มาที่ไปยังไงหรือเปล่าใช่ไหมแต่ไปไปมาๆก็โอเคละมันลงเอยแบบนี้ทุกอย่างมันก็ พอเหมาะพอเจาะกันผมเชื่อว่า เอฟ ซี ของ เอ็ม วี เค สิบสอง เนี่ยน่าจะยังพอมีอยู่พอสมควรล่ะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาก็เป็นหนึ่งในนักแข่ง ระดับหัวแถวครับ ใน MotoGP ยุคนี้ ดังนั้นความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ รวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอ่อเรียกว่าออกจาก Yamaha มาการมี อาการกินแหนงแคลงใจอะไรกันยังไงหรือเปล่าเนี่ยหลายอย่างเนี่ยคิดว่าไม่มากก็น้อยมันก็มีนะครับแต่ ทุกอย่างก็จบลงไปอย่างรวดเร็วจะด้วยดีหรือไม่ได้ดีก็แล้วแต่แต่ทุกคนทุกอย่างมันก็จบลงไปแล้วนะครับแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่อย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็ไม่ต้องรอนานนะครับสองสนามเนี่ย น่าจะทันอกทันใจ เอฟ ซี นักแข่งคุณพ่อป้ายแดงคนนี้นะครับที่จะได้เห็นเขาลงสนามด้วยสูบ V นะ เราก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าก็อาจจะมีหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าสูบ V มันแรงกว่าสูบเรียงที่เราเข้าใจกันเนี่ย แล้วแบบนี้เนี่ย ท็อปกันจะเอารถอยู่หรือเปล่าจะชอบไหมจะปรับเนื้อปรับตัวได้เร็วได้ดีขนาดไหนเจ้าตัวก็ คุยเรื่องของสไตล์การขับของตัวเองเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับผมจำได้ว่าอย่างนี้ก็น่าจะสองปีอ่ะ บอกว่าเขาเนี่ยต้องการรถที่มีศักยภาพที่แบบว่าแรงๆเขาก็พยายามพูดถึงรถดูคาติน่าจะใกล้เคียงสไตล์ของเขามากที่สุดว่าอย่างนั้นนะครับ เราก็ทราบดีนะฮะว่า Yamaha เนี่ยพละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะ มีไม่เท่าสูบ V นะครับโดยเฉพาะถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับทางดูคาติเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นรองอยู่พอสมควร แต่ Yamaha ก็จะได้เปรียบในส่วนของ การควบคุม control รถนะครับโดยนักแข่งนี่มันอาจจะทำได้ง่ายขึ้นขับง่ายขึ้นประมาณนั้นแล้วแต่นักแข่งก็จะต้องอาศัยแท็กติกเฉพาะตัวเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นผู้ชนะเหล่าสูบ V ทั้งหลายเนี่ย ซึ่งตัวเขาเองก็ทำได้นะครับไม่ใช่ทำไม่ได้แต่มันอาจจะ ทำได้แบบไม่คงที่สักเท่าไหร่ยืนระยะไม่ค่อยได้ นะฮะดังนั้นมาใน Aprilia วันนี้แล้วเป็นสูบเป็นสูบ V เนี่ยจะเป็นอย่างไร อันนี้ถ้าเป็นข้อมูลที่เราได้เห็นเนี่ยบอกตามตรงนะครับว่า Aprilia ไม่ได้มี top speed ที่สูงเทียบเท่ากับดูคาตินะฮะ Aprilia เป็นสูบ V ที่ผมมองว่า top speed เนี่ยน้อยกว่า นะครับน้อยกว่าสูบ V ค่ายอื่นๆครับ ถ้าจะเอาเรื่องของ top speed อย่างเดียวเนี่ยผมผมว่าพอๆกันนะฮะกับ Yamaha อันนี้ฟังตรงนี้นะอาจจะตกใจเฮ้ย แบบนี้มันจะแล้วมันรถมันไม่ดีเทียบเท่า Yamaha หรือว่าไม่ดีกว่าอย่างเงี้ยเออมันมันจะไหวเหรอ อันนี้รถนะมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับศักยภาพของรถแต่มันก็ไม่ใช่เป็นที่สุดที่จะมาตัดสินฮะ ด้วยความที่ท็อปกันเองเนี่ยเขามีแผลใจกับทีมงาน Yamaha กันอยู่เนี่ยทุกคนทราบดีใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะเหมือนจะเกาเหลากันกับเพื่อนร่วมทีมอย่างแฟบเสียด้วยเนี่ย มีประเด็นมีอะไรกันอยู่เนี่ย คือถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยอาจจะมีวางหมัดวางมวยกันหรือเปล่า <laughs> นะ ก็ เลยทำให้การทำงานผมว่ามันก็ต้องเปลี่ยนไปละถูกไหมครับอ่ามัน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 ก็ต้อง เรียกว่ามาอยู่ในทีมใหม่อย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่มีปัญหาโดยทันทีหรอกคิดว่านะ ยังไงมันก็ต้องเป็นแบบอารมณ์อร่วยกันไปแบบละมุนละม่อมกันไปวิธีการทำงานผมก็เลยมองว่าเรื่องศักยภาพของรถเนี่ย มันอาจจะยังวัดอะไรกันไม่ได้ในระยะเวลาที่เหลืออยู่นะครับในปีนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้วัดอะไรกันชัดเจนมากนักแต่ บรรยากาศในการทำงานเรื่องของการปรับ setting รถเรื่องของข้อมูลเรื่องของอะไรที่จะนำมาสู่การพัฒนาตัวรถเนี่ย ผมว่าแน่นอนนะครับมันจะต้องแตกต่างกันแต่ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนจะดีกว่าไม่ดีกว่านะครับเพราะว่าเรายังไม่เห็นการลงสนามด้วย อาร์ เอส จี พี ยี่สิบเอ็ด ของท็อปกันเขาเลยนะแต่ถ้ามองมองไปในโอเคแต่บรรยากาศเรื่องการทำงานเรื่องอะไรผมคิดว่าน่าน่าจะ soft น่าจะเบาใจลงอยู่นะครับความสบายอกสบายใจนี่น่าจะมาอยู่พอสมควร แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไป เป็นคู่หู teammate ของ อาร์ ไอ ซี เอส ปากาโรหมายเลข สี่สิบเอ็ด ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับนี่คืออดีตคู่หู teammate กันในปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะท็อปกันก็ขึ้นมารุ่นใหญ่ก็มาประกบเอสปากาโรนี่แหละคนนี้นะครับแล้วก็ สองพันสิบเจ็ด ก็ย้าย หนีจากซูซูกิกันไปทั้งสองคนเลยแต่ ช่วงเวลาจากนั้นตลอดมาพวกเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับอ่าเป็นสเปนด้วยกันก็เห็นหลายๆครั้งนะครับที่ไปลงซ้อมลงอะไรด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของเกาเหลาของอะไรหรอก แต่ก็อย่าไปเบิ้ลเครื่องใกล้ๆสี่หนึ่งเขานะฮะแล้วก็อย่าไปขับขวางลายนะครับน้องชายแกแกก็ด่ามาแล้วนะ <laughs> อันนี้ขำๆแซวๆนะครับทุกคนอ้าวรอนะครับรอกันอีกไม่นานหรอกอีกไม่นานวันนี้ก็วัน ที่หนึ่งละอ่ะวันที่สิบเองเนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกเก้าวันเองนะครับอาทิตย์หนึ่งกับอีกสองวัน วันศุกร์ที่สิบเนี่ยก็จะลงสนามกันแล้วนะจริงๆการทดสอบการ test ที่มิซาโน่เนี่ยก็มีหลายคนนั่นแหละนะครับอ่ามีหลายคนที่ที่ที่ลงไปได้แจ้งกันไปแล้วนะครับทั้ง ดูคาติเองก็ ขนนักแข่งไปสามคนเลยนะครับอ่าแล้วก็ test rider อีกคนหนึ่งหนึ่งคนมิเชลเพียโรนะครับเปโก้ก็ไปลูก้ามารินีก็ไป แล้วก็ เค ที เอ็ม ก็เอาสองคน test rider นะครับทั้งแดนนี่เปโดซ่าทั้งมิก้าคาริโอนะฮะไปนะส่วนของ Honda ก็เป็นสเตฟานบาเดลนะครับแต่คนที่ได้เอารถ proto prototype หรือว่ารถแข่งไปลงทดสอบเนี่ยเป็น test rider นะครับ แต่นักแข่งที่เป็นนักแข่ง full-time นักแข่งเต็มฤดูกาลนะเต็มเวลานะฮะอ่าทั้งเปโก้เอยทั้ง โยฮันซาโก้ก็ไปครับแล้วก็ ทั้งลูก้ามารินีเนี่ยอันนี้สามคนเนี่ยเขาจะต้องเอารถ production ไปนะครับรถ production ก็คือเป็น Ducati วี โฟร์ เอส นั่นเองนะฮะทุกคน อ่ะท้ายคลิปนะครับวันนี้ก็ขออวยพรให้กับทางจอห์นเมียเนี่ยตอนแรกว่าจะอวยพรตั้งแต่ต้นคลิปแล้วลืมไปครับ จอห์นเมียนะครับนักแข่งแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วหมายเลขสามสิบหกของซูซูกิวันนี้เป็นวันเกิดเขาครับครบรอบยี่สิบสี่ปี ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักแข่งเจนใหม่นะครับที่อายุยังไม่เยอะเลยส่วนมากนักแข่งก็จะอยู่ประมาณยี่สิบกลางๆซะเยอะนะฮะ ก็ขอให้จอห์นเมียมีฟอร์มการขับที่คงที่แล้วก็ให้ดีๆขึ้นไปกว่านี้นะครับโอกาสที่จะป้องกันแชมป์แม้ว่าจะเริ่มลดน้อยถอยลงแต่ผมก็เชื่อว่าเจ้าตัวก็ยังมีศักยภาพดีพอนะครับที่จะขึ้นมาต่อสู้เพื่อหัวแถวได้อยู่ในอีกสนามที่เหลืออยู่กันเนาะทุกคนโอเคนะครับใครจะสนใจสั่งเสื้อสุดท้ายจริงๆนะครับเสื้อที่อยู่ด้านหลังผมแล้วก็เสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็ ติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับด้านล่างนี้นะฮะก็วันนี้ก็มีส่งอยู่หลายท่านเหมือนกันแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีสั่งมาล่วงหน้าเดี๋ยวจัดการให้นะครับทุกคนก็ส่งของทุกวันนะครับรับออเดอร์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยของมีส่งเพียบทุกไซส์ห้าไซส์เลยนะครับสนใจก็ไลน์มาสอบถามกันได้ลาทุกคนไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ